สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับเซียวจ้านใน Wonderful City Chongqing Station ใน part ที่ 2 เริ่มต้นด้วยการสำรวจพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ ของการหลบภัยจากการโจมตีทางอากาศ ทีมงานที่มีความสนใจในประวัติศาสตร์และภูมิภาคของเมืองฉงชิ่ง ได้ทำหน้าที่พาเซียวจ้านสำรวจพื้นที่ในวันนี้ ในระหว่างที่เดินสำรวจพื้นที่ ทีมงานได้พูดว่า มีพื้นที่ 3 ระดับ เซียวจ้านบอกว่า ผมรู้สึกดีมาก ทีมงานได้บอกว่าจริงๆ แล้วคุณยังต้องเดินลงไปใต้ดินชั้นล่าง เราอาจจะยังมองเห็นได้ในภายหลัง เพื่อทำตามสัญญาเซียวจ้านสำรวจชั้นใต้ดินของเมืองฉงชิ่ง จุดแวะแรกของพวกเขาคือ ที่หลบภัยการโจมตีทางอากาศของหวงฉานทางฝั่งทิศใต้ พวกเราทุกคนรู้ดีว่าพื้นที่ดินของเมืองฉงชิ่งเป็นพื้นที่3มิติ ทั้งสองคนค่อยๆเดินลงมาที่พื้นชั้นล่าง และทั้งสองคนก็เดินลงไปเรื่อยๆ ทีมงานได้พูดว่า ผมพูดได้แค่ว่า แม้ว่าตอนนี้เราต้องการที่จะพัฒนา ค่อยๆพัฒนาไปทีละรายการ และทั้งสองคนก็เดินลงมาถึงปากทางเข้าพอดี ทีมงานได้พูดว่า จากนั้นเราก็จะเดินทางสู่ใจกลางของโลก เซียวจ้านได้พูดว่าตกลงครับ ทีมงานได้บอกว่าเอาไฟฉายนี้ไปด้วย หลังจากนั้นก็ยื่นไฟฉายให้กับเซียวจ้าน จากนั้นทั้งสองคนก็เดินลงไปที่ประตูทางเข้า เซียวจ้านได้บอกว่าผมรู้สึกกังวลเล็กน้อย ทีมงานได้บอกว่าผมจะเดินนำหน้าเอง เซียวจ้านบอกว่าข้างในไม่มีไฟหรอ แล้วทั้งสองคนก็เดินเข้าไปข้างในที่หลบภัย ทีมงานได้บอกว่าจริงๆแล้วฤดูหนาวข้างในอบอุ่นมาก ในฤดูร้อนจะร้อนมาก เซียวจ้านบอกว่าเจ๋งมาก ผมอยากเข้าไปข้างในแบบนี้จริงๆ ทีมงานได้บอกว่าคุณจะได้เห็นว่ามันเป็นรูปทรงแบบดั้งเดิมจริงๆ ข้างในสวยมาก และเซียวจ้านก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นมากๆ และพูดว่า ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆ อันที่จริงผมอาศัยอยู่ในฉงชิ่งมานานหลายปีแล้ว สิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับที่พักพิง การหลบภัยทางอากาศ แท้จริงแล้วยังน้อยอยู่มาก หลังจากนั้นทีมงานได้ส่องไปที่ห้องและบอกว่า ห้องนี้เป็นห้องบัญชาการรบ เราสามารถเข้าไปดูข้างในนี้ได้ นี่คือห้องบัญชาการในอดีตที่สำคัญบางอย่าง การประชุมของทหารจะจัดขึ้นในนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้าไปข้างใน ทีมงานได้บอกว่าดูที่กำแพงนี่ ผลงานชิ้นนี้ลึกลับจริงๆ มีรอยร้าวแบ่งออกเป็นหลายชิ้น มีความเสี่ยงมากๆ แม้ว่าจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นในนี้ก็ตาม ผมไม่ได้ยินเสียงใดๆในนี้ ไม่มีการสั่นสะเทือน คุณจะเห็นได้ว่ามีทางออกทั้งสองด้าน มันใช้งานได้จริงๆ แม้จะมีรอยร้าวเกิดขึ้น เซียวจ้านได้พูดว่าคุณสามารถไปที่นั่นได้ไหม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ หลังจากนั้นเซียวจ้านก็เปิดประตูออกมาเป็นพื้นที่ป่าด้านนอก ทีมงานได้บอกว่ามันรู้สึกเหมือนอยู่ห่างจากโลกมากๆ เซียวจ้านบอกว่า ว้า ทางเข้าแบบนี้ต้องมีอะไรเยอะกว่านี้ มีหลุมลักษณะแบบนี้มากมายเปิดอยู่บนภูเขาและพื้นที่ราบ หลังจากนั้นทีมงานก็เปิดหนังสือออกมา และบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถดูได้ คุณจะเห็นได้ว่าในต้นฉบับเป็นห้องโถงบัญชาการจริงๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ดูภาพประวัติศาสตร์ในหนังสือไปด้วยกัน เซียวจ้านได้พูดว่าคุณมีความประทับใจไหม ดังนั้นในห้างสรรพสินค้าใต้ดินยังเป็นที่หลบภัยได้อีกด้วย ฉงชิ่งอาจเป็นเมืองใต้ดินที่คนนิยมใช้มากที่สุด มีการสูญเสียหลายหมื่นคนทุกวันในป้อมปราการป้องกันทางอากาศเก่าแก่ โดยไม่รู้ตัว ทีมงานได้บอกว่ายังมีตลาดหนังสือใต้ดินอีกด้วย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้าไปอีกห้อง ทีมงานได้บอกว่าข้างในนี้มักมีแม่ค้างคาวอาศัยอยู่ เสือจานบอกว่าตอนเด็กๆผมเคยเข้าไปในถ้ำ พอเราจุดไฟเข้าไปพวกมันก็จะบินหนีไป หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินลงไปเรื่อยๆ ทีมงานได้พูดว่าฉงชิ่งมีมนต์ขลังมาก ไม่ได้มีแค่พื้นดินที่เป็นมนต์ขลังเท่านั้น ยังมีอื่นๆอีกมากมาย เซียวจ้านบอกว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงฉงชิ่ง เป็นเมืองที่มีมนต์ขลังมาก ผมได้พูดมาตลอดว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆ ทีมงานได้พูดถึงคนรุ่นก่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ได้เล่าว่า เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบาก เขามีผู้หญิงที่เขาชอบมาก หลังจากนั้นเซียวจ้านก็หัวเราะเสียงดังลั่นออกมาด้วยความถูกใจ เซียวจ้านบอกว่ามันเหมือนที่เราอยู่ที่โรงเรียน ความรู้สึกสนุกสนานในการออกกำลังกายในตอนเช้า หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาถึงทางแยก เซียวจ้านบอกว่าเราควรจะไปทางไหน ทีมงานบอกว่าเราควรไปทางนั้น และทั้งสองก็ส่องไฟไปทางที่จะเดินไป ทีมงานได้พูดว่า รู้ว่ามีสองทาง เราหลงทางเล็กน้อย ทั้งสองคนได้ส่องไฟไปที่ประตู และมองเห็นหนูตัวใหญ่วิ่งบนผนัง เซียวจ้านได้ตะโกนด้วยความตื่นเต้น ว้าว ในที่สุดเราก็ได้เห็นหนูตัวใหญ่และบินได้ มาถึงตรงนี้พี่ปานก็เอ๊ะ แปลผิดหรือเปล่า หนูที่ไหนบินได้ ในความเป็นจริงแล้วช่องนี้เป็นช่องระบายอากาศ เซียวจ้านทั้งกลัวทั้งอยากดู ทีมงานได้บอกว่าไม่ต้องกลัว เข้ามาเข้ามา มันจะไปแล้ว เร็วเข้า เซียวจ้านตะโกนด้วยความกลัวอีกครั้ง ฮือฮืออาฮือ หลังจากนั้นก็วิ่งตามไปส่องหนูที่กำลังจะวิ่งลงรูไป คราวนี้เซียวจ้านหัวเราะถูกใจมากเลย น่ารักเกินไปแล้วเซียวจ้าน พี่ปานวนดูภาพนี้หลายรอบ เอ็นดูในความน่ารักของเซียวจ้าน สำหรับคนฉงชิ่งที่เกิดในยุค 80 เป็นร่องรอยของการสร้างสายที่ 3 ของบรรพบุรุษ เป็นสนามเด็กเล่นสำหรับความกล้าหาญของบรรพบุรุษ ที่หลบภัยทางอากาศเชื่อมต่อกับความทรงจำของคนมาหลายชั่วอายุคนแล้ว เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ ชา เฟอร์นิเจอร์ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีบริการน้ำมัน หม้อไฟในเมือง ป้อมปราการในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถูกเปลี่ยนแปลง และปกป้องชีวิตในปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ คนแก่ได้บอกว่าถ้าไม่มีห้องใต้ดินก็ไม่มีฉงชิ่งในวันนี้ เมื่อคุณได้ยืนอยู่บนถนนที่เจริญที่สุดในฉงชิ่ง เปรียบเสมือนทางเข้าพระราชวัง หลังจากเสร็จสิ้นการสำรวจสองคนก็มากินปลาในร้านอาหารที่อยู่ในถ้ำ ทั้งสองคนมากินปลาตะเพียนตรงสี่ เซียวจ้านหลังจากได้เห็นอาหารได้พูดว่า ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า เซียวจ้านคงจะเริ่มหิวแล้วหลังจากเดินสำรวจถ้ำมานาน ทีมงานได้พูดว่า ผมไม่เห็นสิ่งนี้ในที่อื่น เซียวจ้านตักปลาในหม้อและพูดว่า น้ำมันในนี้สีแดงและสวยมากๆ ตักปลาขึ้นมาและบอกว่า ปลาตัวนี้เด็ดมาก รู้สึกดีจัง ในระหว่างที่ทานอาหารทีมงานได้พูดว่า เมื่อตอนคุณเป็นเด็ก คุณเคยเติบโตมาในโรงงานไหม เซียวจ้านได้บอกว่า โรงงานหรอ การเติบโตในโรงงาน ทีมงานได้พูดว่า อันที่จริงผมคิดว่านี่คือฉงชิ่งเหมือนกัน หลายคนมองว่าฉงชิ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเมืองทหาร หลายคนเกิดมาในโรงงานใหญ่ ๆ แบบนั้น เซียวจ้านได้บอกว่า ผมรู้จักเพื่อนบ้านหลาย ๆ คนในละแวกนั้น พ่อกับแม่ของผมรู้จักทุกคนดี หลังจากนั้นทางร้านก็ยกอาหารมาเสิร์ฟพร้อมบอกว่า เป็ดแมนดารินแห่งเมืองฉงชิ่ง มันเหมือนจิตวิญญาณอันเร่าร้อนของคุณ เซียวจ้านได้พูดว่า ดังนั้นเมืองนี้มันยากจริง ๆ ที่จะอธิบาย เมืองที่มีชื่อเสียงทางอินเทอร์เน็ตสรุปได้ว่า ผมคิดว่าฉงชิ่งเป็นเมืองที่มีจุดเด่นเป็นของตัวเอง กลับไปที่ฉงชิ่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ จริงๆ แล้วมันคือความรู้สึกผ่อนคลายจริงๆ ผมชอบทุกคนที่นี่ด้วย ผมคิดว่าพวกเขาทั้งหมดจริงใจมากๆ มีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง เรียนรู้คนอื่น มีความกล้าหาญและตรงไปตรงมา คืนสุดท้ายเซียวจ้านขึ้นกระเช้าไฟฟ้าในแม่น้ำแยงซี ตึกสูงใหม่ในย่านเก่าแก่ที่เงียบสงบ เซียวจ้านขึ้นไปบนกระเช้าไฟฟ้าพร้อมกับโบกมือให้กับทุกคน กระเช้าไฟฟ้าวิ่งผ่านพื้นที่ที่อัดแน่นไปด้วยตึกสูงเต็มไปหมด อย่างน่าอัศจรรย์สวยงามมากจริงๆ การรับรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับผมคือการมองเห็น บางทีผมอาจจะดูเป็นคนเงียบ แต่จริงๆ แล้วผมมีบุคลิกแบบฉงชิ่งอยู่เต็มตัว มีความกล้าหาญ เวลาที่ได้ยินว่าใครพูดว่าฉงชิ่งไม่ดี หรือหากคุณร้องเรียนต่อหน้าผม ผมจะโกรธมาก หรือบอกเขาอย่างกล้าหาญว่าฉงชิ่งดีมากๆ ฉงชิ่งคือเมืองที่ซับซ้อน มันมีความรู้สึกล้ำยุคแบบพัง คุณจะเห็นได้ว่าอาคารสูงที่สร้างบนเขา มันมีมนต์ขลังมาก สะพานที่สร้างขึ้น และรถไฟฟ้า ผมเดินผ่านอาคาร คุณจะรู้สึกได้ถึงเมืองนี้ เหมือนเมืองในฝัน แต่มีมุมที่สวยงาม คุณสามารถมองเห็นทุกคน คุณจะเห็นทุกคนพูดคุยกัน เล่นไพ่นกกระจอก เสียงหัวเราะของเด็กๆ ความพิเศษในชนบท จากนั้นคุณก็จะเห็นชายหนุ่มที่กำลังดื่มไวน์เต็มไปหมดหลังจากทำงานหนัก และกินหม้อไฟต้นตำรับฉงชิ่งที่พิชิตใจคนท้องถิ่น